ดีค่ะ มายาชาแนลนะคะ มื้อนี้หนูสิพามากินบักม่วง <laughs> หนูบ่ได้เอาใส่จานนะคะ หนูเอาใส่ถุง ประเด็นคือขี้คร้านล้าง <laughs> มื้อนี้อากาศ แดดออกแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือครึ้มหมดมื้อนะคะ เมนสิมา บักม่วงเนี่ย หนูซื้อมาแต่เมืองไทยเนาะค่ะ ซื้อมาได้ประมาณสี่ห้าหน่วยแล้วค่ะ มาถึงอังกฤษ เหลือง หัวเหลืองหมดจ้ะ กลายเป็นเหี่ยวเหลืองไปเลย สุกไปเลย มีหน่วยเดียว มีหน่วยเดียว นี่ก็ออกเหี่ยวๆ อยู่จ้ะ อันนี้แฟนไปซื้อมาให้ บักม่วง คล้ายๆ บักม่วงอบแห้งจ้ะ บักม่วงสุกอบแห้ง เปรี้ยวปี๊ด เปรี้ยวบ่แซ่บนะจ๊ะ เพิ่นซื้อมาให้เพราะว่าหนูว่าหนูอยากกินของส้ม ช่วงรอบเดือนจะมา บ่ได้ออกไปไสเลยจ้ะค่ะ เพราะว่าหนูหนาว หนูไปไสบ่ได้ คันหนูออกไปข้างนอกจั่งซี้ หนูก็ใส่ สำหรับหนูนะ <laughs> คือเสื้อข้างในหนูเนี่ย ประมาณสามตัว แล้วก็เสื้อตัวนี้ ส่วนกางเกง หนูก็ใส่กางเกงแบบว่า เขาเอิ้นหยังก็ เพื่อความอุ่นนะจ๊ะ หนูใส่สองตัว แล้วก็ใส่วอร์มข้างนอกอีกเป็นสามตัว คันสำหรับคนที่นี่เขาก็แค่ตัวเดียวกับวอร์มสำหรับเขาแล้ว แล้วก็ใส่อีกตัวหนึ่งก็คือ โอเคเนาะค่ะ แต่หนูนี่บ่พอ หนูออกไปข้างนอกนี่ น้ำมูกหนูนี่ คือหนูต้องพกผ้าเช็ดน้ำมูกไว้โดยเฉพาะเลยจ้ะ ไหลออกมาแบบ กินยาก็ยังเอาบ่อยู่ หนูก็บ่เข้าใจคือกัน คนอื่นเขากินยาเขาก็ทุเลาเนาะ บ่มีน้ำมูกน้ำหยัง แต่หนูกินนี่บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย จากที่ไหลหลาย ไหลหน่อยเดียว นั่นแหละ คือประสิทธิภาพของยาสำหรับหนู หนูก็เลยบ่อยากออกไปไส มื้อวานนี้แฟนก็พาไปช้อปปิ้งเนาะค่ะ ในทาวน์ หน้านี่เย็นหมด ถ้าถามว่ามักบ่ ก็มักค่ะ มัก แต่ว่าเฮาแค่ว่าปรับสภาพร่างกายบ่ทันได้ได้ เฮายังบ่ทันได้ชินกับความหนาว ปีหนึ่งก็บ่ได้ว่าสิปรับได้เร็วสำหรับบางคนเนาะจ้ะ สำหรับบางคนเพิ่นก็ปรับได้เร็ว เพิ่นก็อยู่ได้เร็ว แต่สำหรับหนูนี่ หนูเป็นคนขี้หนาวแต่ใดแต่ใด อยู่เมืองไทยแอร์ 25 เปอร์เซ็นต์ หนูก็หนาว มันก็เลยอาจจะยากอยู่สำหรับหนู มื้อนี้ว่าเห็นแดด เห็นแดดอยู่ประมาณจัก 20 นาทีนี่แหละ ว่าสิให้แฟนพาไปเก็บเห็ดเนาะจ้ะ แดดหายจ่อย